ต่อไปนี้จะเป็นการสวดมนต์เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิต และเสริมบุญบารมีให้ตนเอง จึงขอเชิญชวนท่านสาธุชนทั้งหลาย ได้ร่วมกันสวดมนต์เจริญจิตภาวนาเป็นลำดับสืบไป บทบูชาพระรัตนตรัย
อิมินา สักการเรนะ พุทธังอภิปูชยามิ อิมินา สักการเรนะ ธัมมังอภิปูชยามิ อิมินา สักการเรนะ สังฆังอภิปูชยามิ
บทกราบพระรัตนตรัย
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ
บทนมัสการพระพุทธเจ้า
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
บทไตรสรณคม
พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
บทสรรเสริญคุณพระรัตนตรัย
อิติปิโสภควา อะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทู อนุตตรโรปุริสธรรมสารถิ สัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ สวากขาโต ภะคะวตาธัมโม สันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโก โอปะนะยิโกปัจจตังเวทิตาโพวินโยหิติ
สุปฏิปันโน
ภะคะวะโตสาวกสังโฆ โอชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยายาปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจัตตาริปุริสายุคานิ อัฏฐาปุริสปุคลา เอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ อาหุนายโยปาหุนายโย ทักขินายโยอัญชลีกรณิโย อนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสาติ
บทพุทธชัยมงคลคาถา
พาหุงสหัสมภิเนมิตสาวุทันตังเกรเมขลังอุทิตโครสเสนามารังทานาทิธรรมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเมชยมังคลานิมาราติเรกมภิโยชิตสาภราติงโครัมปนารวกมาคมทาทยาคังคานเตสุทันตวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเมชยมังคลานินาราคิลิงขชวรังอติมาตโพตังทาวากิจากมัสเนวสุธารุนันตังเมตัมปุเสกวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเมชยมังคลานิโอเคตคาคมติหาทสุธารุนันตังทาวันติโยชนะปะทังกุลิมาลวันตังเอเทพิสังคตมโนชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเมชยมังคลานิกันตวานกันธมุทรังอิวคาพินิยาเจนจายโทนทวจนังชนกายมัจเชสันเตนะโสมวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเมชยมังคลานิสัจจังวิหายมติสัจกวาทเกตุงวาทาภิโรปิตมนังอติอันทภูตังปัญญาปฏิปัชลิโตชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเมชยมังคลานินันโทปนันทพุชคังวิพุทังมหิเทงปุณเตนะเทระพุชเคนะธรรมาปยันโตเอโทปเทสวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเมชยมังคลานิโทคาหเทติพุชเคนะสุทาทหาทังพระมังวิสุทธิชุติเมธิภกาพิธานังญาณาคเทนวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเมชยมังคลานิเอตาปิพุทธชยมังคลาอัตถกาทายโยวาจโนทินาทิเนสรเตมตันติหิตวานาเนกวิวิธานิจุปันทวานิโมขังสุขังอธิคมายนโรสปัญโย
บทชัยปริต
มหาการุณิโกนาโถหิตายาสาภปานินางปุเรตวาปารมีสัพพาปะโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวาเจนะโหตุเมชยมังคลังชยันโตโพธิยาโมเลสังกยานังนันทิวัตโนเอวังอหังวิชโยโหมิชยาสุชยมังคะเลอปราชิตปันลังเกสีเสปทวิโปคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคามปาโตปโมทติสุนังคตังสุมังคลังสุปาภาตังสุโหติตังสุขโนสุโมโหโตจะสุเยทังพระมจาริสุปทาคินังกายกรรมังวาจากรรมังปทาคินังปทาคินังมโน กัมมังปณิทิเตปทักขินาปทักขินานิกัตตวานลพันตาเท ปทักขิเน ภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเมภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเมภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเม
บทสวดพระคาถาชินบัญชร พระคาถาชินบัญชรนี้เป็นการอัญเชิญพระพุทธานุภาพแห่งพระบรมศาสดา สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และพระพุทธเจ้าที่ได้เคยมาตรัสรู้ก่อนหน้านั้น จากนั้นเป็นการอัญเชิญพระอรหันตขีณาสพ ผู้สำเร็จคุณวิเศษ แต่ละองค์ไม่เหมือนกัน และอัญเชิญพระสูตรต่างๆอันโบราณอาจารย์ถือว่า เป็นพระพุทธมนต์อันวิเศษ แต่ละสูตรมารวมกันสอดคล้องเป็นกำแพงแก้วคุ้มกัน ตั้งแต่กระหม่อมจอมขวัญของผู้ภาวนา พระคาถาลงมาล้อมรอบตัว จนกระทั่งหาช่องโหว่ให้อันตรายสอดแทรกเข้ามามิได้ อานุภาพพระคาถาชินบัญชร ผู้ใดได้สวดภาวนาพระคาถาชินบัญชรนี้เป็นประจำอยู่สม่ำเสมอ จะทำให้เกิดสิริมงคลสมบูรณ์พูนผล ศัตรูหมู่พาลไม่กล้ากล้ำกลาย ไปทางใดย่อมเกิดเมตตามหานิยม เกิดลาภผลพูนทวี ขจัดภัยจากพูดผีปีศาจ ตลอดจนคุณไสยต่างๆทำน้ำมนต์รดแก้สัพพโรคเป็นสิริมงคลแก่ชีวิต มีคุณานุภาพตามแต่จะปรารถนา จะเดินทางไปในที่ใดๆสวดสิบจบ แล้วอธิษฐานจะสำเร็จสมดังใจปรารถนา เพื่อให้เกิดอานุภาพยิ่งขึ้น ก่อนเจริญภาวนาคาถาชินบัญชร ให้ตั้งนะโมสามจบ แล้วระลึกถึงและบูชาเจ้าประคุณสมเด็จด้วยคำว่า ปุตตะกาโมละเพปุตตัง ธนกาโมละเพทนัง อัตถิกายเยกายะยายะเทวานังปิยตังสุตวา อิติปิโสภควา ยมราชาโน ท้าวเวสสุวรรณโนมรณังสุขัง อะระหังสุขโตนะโมพุทธายะ ชยาสนากตาโพธา
เชตวามารังสวาหนังจตุสัจจาสพังรสังเยปิเวงสุนราสภาตันหังกราทโยโพตาอาทเวสตินายกาสเพปเตนทิตาไมหังมาทะเกเตมุเนสราสิเสปเตนทิโตไมหังโพโธธรรมโมทวิโลจเนสังโฆปเตนทิโตไมหังอุเรสาภคุณากโรหทเยเมอนุรุตโธสาเรโพโธจะทาคิเนโกนัญโยเปติภาคาสเมงโมคาลาโนจวามะเกทาคิเนสวเนไมหังอาสงอานันทราหุโลกาสโปจะมหานาโมอุภาสงวามโสตะเกเกสันเตเปนทิภาคาสเมงสุริโยวปภังกโรนิสินโนสิริสัมปันโนโสภิโตมุนิปุงคโวกุมารกาสโปเทโรมเหสีเจนตวาทโกโสไมหังวัฒเนนิจังปเตถาสิคุณากโรปุณโนอังคุลิมาโรจะอุปาลีนันทสีวลีเทราปัญจอิเมชาตานาราเตติรกามมาเสสาสิติมหาเทราวิจิตาชินสาวกาเอเตสิติมหาเท ชิตวันโตชิโนรสาชลันตาสีระเตเจนะอังคมังเกสุสันติตารตนังปุระโตอาสิทาคิเนเมตสุตกังทชาคังปัจจโตอาสิวาเมอังคุลิมาลกังขันธโมรปริตัญจะอาตานาติยสุตกังอากาเสชทนังอาสิเสสาปาการสันติตาชินา นานาวรสังยุตตาสัตตาปาการรังกตาวาตเปตาติสัญชาตาปาหิราชาตุปัตถวาอาเสสาวินยังยันตุอนันตชินเตชะสาวสโตเมสกิเจนะสทาสัมพุทธปัญชเรชินะปัญชรมาชามิวิหารันตังมหิตะเลสทาปาเลนตุมังสาเพเตมหาปุริสาสภาเยเจวมันโตสุโคโตสุราโคชินานุภาเวนะชิตุปัฏฐโวธรรมานุภาเวนะชิตาริสังโฆสังฆานุภาเวนะชิตันตรายโยสัทธรรมานุภาวปาลิโตจารามิชินะปัญชเร ติ
พระคาถากันโรคภัยไข้เจ็บ พระคาถาบทนี้ เป็นพระคาถาที่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงประทานให้เทพบุตรอุณหิสวิชัย ได้ท่องพระคาถานี้ จึงได้มีอายุอยู่ในสวรรค์อีกต่อไป ผู้ใดหมั่นสวดพระคาถานี้ จะระงับโรคภัยไข้เจ็บ ทั้งอายุก็จะยืนยาว และถ้าหากผู้ใดสวดเจริญภาวนาอยู่เป็นประจำ จะเกิดความเป็นสิริมงคลตลอดไป
สากาตวาโพธรัตนังโอสถังโอตมังวรังหิตังเทวมนุสานังพุทธเตเชนะโสตินานาสันตุปัตวาสัพเพทุกขา วุปสเมนตุเมสาการตวาธรรมรัตนังโอสถังอุตมังวรังปริราโหปสมนังธรรมเตเชนะโสตินานาสันตุปัทวาสาเพพยาวุปสเมนตุเมสาการตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตมังวรังอาหุนายยังปาหุนายยังสังฆเตเชนะโสตินานาสันตุปัทวาสาเพโรคาวุปสเมนตุเม
บทแผ่เมตตาให้สรรพสัตว์ สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น อเวราโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรต่อกันและกันเลย อัพยาปัชชาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย อนีคาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย สุขีอัตตานังปริหารันตุ จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด บทแผ่ส่วนกุศล อิทังเมมาตาปิตูนังโหตุ สุขิตาโหนตุมาตาปิตโร ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่มารดาบิดาของข้าพเจ้า ขอให้มารดาบิดาของข้าพเจ้ามีความสุข อิทังเมยาตีนังโหตุ สุขิตาโหนตุยาตโย ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้า ขอให้ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้ามีความสุข อิทังเมคะรุปัชฌายาจริยานังโหตุ สุขิตาโหนตุครุปัชฌายาจริยา ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ของข้าพเจ้า ขอให้ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ของข้าพเจ้ามีความสุข อิทังสัพพเทวตานังโหตุ สุขิตาโหนตุสัพเพเทวา ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เทวดาทั้งหลายทั้งปวง ขอให้เทวดาทั้งหลายทั้งปวงมีความสุข อิทังสัพพเปตานังโหตุ สุขิตาโหนตุสัพเพเปตา ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เปรตทั้งหลายทั้งปวง ขอให้เปรตทั้งหลายทั้งปวงมีความสุข อิทังสัพพเวรีนังโหตุ สุขิตาโหนตุสัพเพเวรี ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายทั้งปวง ขอให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายทั้งปวงมีความสุข อิทังสัพพสัตตานังโหตุ สุขิตาโหนตุสัพเพสัตตา ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่สัตว์ทั้งหลายทั้งปวง ขอให้สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงมีความสุขทั่วหน้ากันเทอญ คำอธิษฐานอโหสิกรรม ข้าพเจ้าขออโหสิกรรม กรรมใดที่ทำแก่ผู้ใด ในชาติใดๆก็ตาม ขอให้เจ้ากรรมนายเวรจงอโหสิกรรมให้แก่ข้าพเจ้า อย่าได้จองเวรจองกรรมต่อไปเลย แม้แต่กรรมที่ใครๆทำแก่ข้าพเจ้าก็ตาม ข้าพเจ้าขออโหสิกรรมให้ทั้งสิ้น ยกถวายพระพุทธเจ้าเป็นอภัยทาน เพื่อจะได้ไม่มีเวรกรรมต่อไป ด้วยอานิสงส์แห่งอภัยทานนี้ ขอให้ข้าพเจ้า ครอบครัว บุตรหลาน ตลอดจนวงศาคณาญาติ และผู้มีอุปการะคุณของข้าพเจ้า มีความสุขความเจริญ ปฏิบัติแต่สิ่งที่ดี และสิ่งที่ชอบด้วยเทอญ คำอธิษฐานขอพร ข้าพเจ้าขออาราธนาพระบารมีสามสิบทัศ ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่เสด็จนิพพานไปแล้ว มากยิ่งกว่าเม็ดกรวด เม็ดทราย ในท้องมหาสมุทรทั้งสี่ ด้วยเดชะพระพุทธานุภาพ พระธรรมานุภาพ พระสังฆานุภาพ พระบารมี พระโพธิสัตว์ พระปัจเจกโพธิสัตว์เจ้า พระอรหันต์ทั้งหลาย และพระบารมีขององค์พระสมณโคดมบรมครู ขอได้ส่งพลังมายังตัวข้าพเจ้า จงดลบันดาลให้ข้าพเจ้าหายจากโรคภัยไข้เจ็บ และสัพพเคราะห์ทั้งหลายในกายของข้าพเจ้า จงหายไปสิ้นทั้งหมด ขอให้ข้าพเจ้าประสบความสุข ความเจริญ ความสำเร็จตามที่ข้าพเจ้าปรารถนาทุกประการด้วยเทอญ